อยากรู้ว่ามึงสดเก่งดีไหมถ้ามึงสดมาดูกูสดแล้วมึงจะรู้ว่าสดจริงไหมฮะเพราะกูสดจัดกูสดจดจับมึงตบหัวแล้วก็ตัดกบไม่ต้องบอกเลยมึงงานศพมึงอะแรปเหมือนจิ๋มตดคุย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 ขวดตำรวจก็ช่างไอชีพเฮียแม่งมันไม่รวยคุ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 ย หน้ากูไม่ได้แก่หน้ากูไม่ได้แก่แต่แค่แพ้คอลลาเจน หน้ากูไม่ได้แก่แต่หน้าแพ้คอลลาเจน หน้ากูไม่ได้แก่แต่หน้ากูแพ้คอลลาเจน เคนมึงหมวย ควยมึงเหม็นเพราะเคนมึงไม่แช่ตู้ยวยควยมึงไม่แช่ตู้เย็น เคนมึงมองไม่หวยควยมึงมองไม่เห็นเพราะเคนมึงยาวไม่ถึงสวยควยมึงยาวไม่ถึงเซน กูนั่นจะสิงมึงหมาหัวเน่ากูน่ะผัวจริงมึงเป็นผัวเช่ากูเป็นเปลวไฟมึงเป็นแมงเม่าเมียมึงเจอกูตะแคงเด้า กูคลาสสิกเหมือนพมยันตีเมียมึงก็ให้ดมดมยันหีกูบอกไม่ดมมันบอกไม่ได้มันดอกดมเถอะพี่นี่ผมอาจารย์ฟรีกูดมยันหียันหูดดมไปมาแล้วกูเจอขนตูดบอกไม่ดมมันบอกไม่ได้บอกว่าดมเถอะพี่เดี๋ยวหีหนูจะบูด พวกมึงเป็นคนยังไงคู่มึงเป็นคนยังไงอ๋อมึงเป็นคู่จังไร กูมันคนคุยคุยมึงก็คนคุยคุยคุยกับคุยมาเจอกับคุยพวกเรามันคนคุยคุย คุยกูไม่ใหญ่แต่ไข่กูน่ารัก เมียมึงบอกว่ากูนะไอสัตว์น่ะน่านัก ไม่อยากจะพูดอะไรมากนักของกูนะคุยไม่ใหญ่แต่ไข่กูเท่ายักษ์ มาเต้าฟักกะเคนน้อยของมึงยังไม่ถึงเพราะของมึงนะมีน้อยเอะอะแม่งก็เล่นตลกกบเกลื่อน มึงกี้ไอสัตว์ก็เรียกคะแนนด้วยการโชว์ถอยเถื่อน กูรู้ว่ามึงน่ะเลียเป็นกูรู้ว่าเลียหีเมียมึงน่ะเลียเป็นกูรู้มึงเลียตอนเช้าแต่แม่งไม่เลียตอนเย็นปากมึงแดงเหมือนกันนะเนี่ยหรือว่ามึงไปเลียเมน ชอบใจชอบใจที่มึงน่ะเลียเมนกูสดได้กูสดได้ให้กูจดกูจดได้แต่เพราะอะไรไม่รู้แรปมึงมันตดได้ว่ะ มึงแรปมึงแรปมึงแรปบ้ามึงแรปเหมือนคนไม่มีคุณวุฒิมึงแรปเหมือนคนพึ่งผ่าฟันคุดมึงแรปแบบมันไม่มีวรยุทธ์แรปอย่างนี้เดี๋ยวกูส่งไปอยู่กับคุณประยุทธ์ มึงมองหน้าพี่ไอ้ปอนมึงมองหน้าพี่เขาไม่ดูหน้ามองเขามองนมพิตตี้ เขามองน พิตตี้ มึงไม่ต้องมาเก๊กหลอกเก๊กซึ้งที่มึงควรไปอยู่คือรถปอเต็กตึง อะไรไอ้ปอนอะไรไอ้ปอนกูแข่งเหมือนเหล็กกึ่งจะแดกส้นตีนหรือเต้าถึง ใจเย็นปอนมึงนั่นใจเย็นมึงบอกว่ามึงไม่มีดีที่น้ำว่าวแต่โทษที่ว่ากูไม่เห็นร้านเซเว่นหรือเจเล้งอยากจะรับน้ำว่าวมานำเข้า ไปขอโทษ VIP ไปกราบตีนคนดูที่หน้าเวทีพอแรปสดมึงน่ะยังไม่มีปัญญารอบที่แล้วของมึงน่ะยังไม่ดี212 224ไอ้หน้าหีไอ้ส้นตีน อย่าคิดจะวัดกับกูปอนกูนั้นรุ่นใหญ่มึงจะคิดกับวอปอนใจเย็นๆมึงฟังกูก่อนไอ้ปอน ฟังแล้วใช่ไหม มึงฟังกูแล้วใช่ไหม
เออฟังแล้วล่ะกูว่าฟัง
กูแรปเหมือนนาซาเว้ย มึงแค่คูโบต้าเว้ย กูไม่สนมึงเป็นสิงสาหรืออนาคอนด้าเว้ยเพราะกูบัวขาวมึงแค่เนโฮฟอร์ทูล่าเว้ย
จ้ะ
โอเคหมวด อย่าให้เสียชื่อ ทางนี้ทางนี้นี่มาอยู่นี่ ขอเสียงให้หมวดเวอร์หน่อยหมวดเวอร์
มึงใจเย็ดเมียกูจริงๆเหรอ มึงใจเย็ดเมียกูจริงๆเหรอ มึงทำได้ลงคอเหรอมึงเย็ดเมียกูคุยมึงจะหอมฉุยเมียกูเดินอยู่ในงานเป็นกรรมการชื่อว่าหลุย และถ้ามึงเยี่ยนปัดมึงเยี่ยนอัตคัดมึงเยี่ยนไม่ถนัดมองหลังไปมึงมันเย็ดกับนาซีสัตว์ไอ้ปอน คุยหะปอนคุยหะปอนมึงแรปแต่ละทีมันทำคนดูเขาหงอยเหงากูเป็นผู้หญิงกูไม่เย็ดมึงแน่แน่นอนเพราะมึงเย็ดแต่ละทีมึงทำกูหอยเหงา ไอสัตว์ปอนมึงฟังก่อนของมึงยังไม่ถึงมึงควรจะฟังก่อนและมึงแม่งนะโคตรอ่อนคิดว่าเต้นอย่างนี้มึงแลกคะแนนได้เหรอไอ้ห่าปอนนี่คือเวทีแรปให้นักแรปนะขึ้นชกมึงอย่าคิดว่าหน้าตาดีเพราะว่ามึงมีแม่ยก ถ้ามึงคิดเล่นสกปรกกับกูกลับบ้านเลยมึงกลับไปไปลงรู แล้วที่บอกว่ามึงนะแรปสดมึงแรปจริงอ่ะทำให้กูดูสิกูอยากรู้พัฒนาการของคนที่อยากจะกลายเป็นลิงไอ้ควาย